ค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่นะคะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้อยู่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ ซึ่งได้มีพิธีขึ้นนะคะโดยมีหน่วยงานต่างๆมากมายที่เข้าร่วมทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรต่างๆนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันมาถวายเครื่องราชสักการะและอีกสักครู่จะเป็นพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วนราชการระดับเหล่าทัพนะคะที่ ได้เดินทางมาร่วมถวายเครื่องราชสักการะนะคะนอกจากในส่วนกลางแล้วนะคะเราก็ยังมีบรรยากาศของพิธีที่ในส่วนภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดสงขลารวมทั้งจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ ทุกหน่วยงาน ก็ได้พร้อมใจกันจัดงานขึ้นอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
รถไม่ลง
ท่านผู้มีเกียรติบนเวทีนะคะ กลับหลังหันเข้าสู่ บริเวณทิศเหนือนะคะ
ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะบริเวณบนเวที ในบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ เพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ค่ะนั่นก็เป็นกิจกรรม
ท่านผู้มีเกียรติคะ
การจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงรวมทั้งในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกอุบลราชธานีสงขลาแล้วก็กาญจนบุรีค่ะเป็นกิจกรรมที่ประสบนิกรชาวไทยนะคะ ทางภาครัฐบาลเองร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะพร้อมใจกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นนะคะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พวกเขาเหล่านี้ต้องการแสดงออกนะคะถึงความจงรักภักดีแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะจึงมาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็เป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ กิจกรรมวันนี้ซึ่งจัดขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็สมพระเกียรติมากค่ะ ทั้งเรื่องของการถวายเครื่องราชสักการะแล้วก็การจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนะคะ ไม่ได้จัดขึ้นเฉพาะในส่วนกลางที่ท้องสนามหลวงเท่านั้นค่ะแต่ว่าจัดขึ้นในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะเรามีบรรยากาศมาให้ชมกันเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆบางจังหวัดนะคะ
ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
แต่ว่า จัดขึ้นทุกจังหวัดพร้อมเพรียงกันค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมติดตามรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปวงชนชาวไทยต่างชื่นชมพระบารมีด้วยความปลื้มปิติ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการทรงงานตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทรงน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด แนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนเสมอมาในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และทรงพระมหากรุณา พระราชทานเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นจำนวนมาก ทรงมุ่งมั่นสืบสานการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์ การส่งเสริมงานผ้าไหมและผ้าพื้นเมือง อันเป็นเอกลักษณ์ของแผ่นดินมิให้สูญหาย ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองของไทย ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทุกหนแห่งเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำรัส เชิญชวนให้สตรีไทยและเยาวสตรีไทยทุกคน ตั้งใจพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะทุกคนต่างมีศักยภาพที่จะเป็นพลังสร้างสรรค์สังคมไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการทำนุบำรุงมรดกศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะศิลปะการแสดงโขน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงโขนสำหรับนักท่องเที่ยว ณ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโขนภาพยนตร์หนุมานไวท์มังกี้ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการดำเนินการตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการเผยแพร่ศิลปะการแสดงประจำชาติไทยไปสู่สากล เมื่อวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการ เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลล่า นับเป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศครั้งแรกอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการเจริญพระราชไมตรีระหว่างสองราชวงศ์ให้แน่นแฟ้นยั่งยืน อีกทั้งพระสิริโฉมและพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและชุดไทยพระราชนิยม รวมทั้งกระเป๋าทรงถือย่านลิเภาหัตถศิลป์ไทยอันวิจิตรที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงส่งเสริมให้มีการพัฒนามาโดยตลอด ยังได้รับความสนใจและการชื่นชมจากนานาอารยประเทศเป็นอย่างมาก ด้วยพระราชกรณียกิจนานับประการ อันเปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาญาณและยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ราษฎร นับเป็นโชคดีของปวงพระสกนิกรที่มีพระบรมราชินีผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทั้งยังทรงเข้มแข็งสง่างามองอาจ มีพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในหลายด้าน จึงทรงเป็นพระมิ่งขวัญแห่งแผ่นดินคู่พระบารมีที่คอยโอบอุ้มปวงประชาให้พ้นจากทุกภัยและอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์